โอ้ยหน่วยใหญ่ครับ บักนาวพันธุ์อิหยังครับท่าน
แป้นพิจิตร
แป้นพิจิตรสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องลืมสวัสดีพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเลยครับมื้อนี้พามาเลาะสวนบักนาวครับมื้อนี้ของ เอ่อคุณพี่อบตเสริมครับสวัสดีพี่น้องเขาเนี่ย
สวัสดีครับพ่อพี่น้อง
เออค่ายากน้ำพันยาสูบ
เออข้าอย่างน้ำยาสูบนี่แหละ
ปลูกหลายต้นอยู่บ่ครับ
ข้าได้ตัดหญ้าบ่ได้พันหญ้า
ปลูกหลายต้นอยู่บ่
ประมาณ สิบกว่าต้นแหละครับไปหายี่สิบนี่แหละ
โอ้ห้ายี่สิบโอ้ยปวดแล้วถ้าถือเครื่องที่มันมันเป็นแพงคักๆเนาะ
ขายในก็มี
ตอนนั้นปีนั้นไหมครับแพงอีหลีเด้ครับ ห้าบาทหกบาทสิบบาทก็มีบักนาวบางเทียครับบาง แต่ว่ามันเป็นบางช่วงบางฤดูกาล ดกอยู่บ่ครับ จักต้น ที่ปลูกไว้
สิบแปดมารออยู่นี่เนาะ
โอ้ยพูดละพูดละ หลายอีหลีครับนี่ เพิ่นตัดหญ้าพอดีตัวนี้ พูดละครับ สวนเพิ่น
ช่วงนี้มันถือบ่ได้ขายมันโลด
ใส่ดูครับพูดละมันโลนตัวนี้ พูดละโลนครับที่ดินอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับพุ่น โอ้ยพูดละก็เสียใจ แต่แม่นยามมันเกิดเนาะครับ อันนี้อยู่ใส่กระดกครับปีนี้รู้สึกว่าดกทุกต้นครับบักนาว ต้นบ่เคยเป็นหมากเป็นหน่วยก็เป็นครับ โพดแล้ว
อยู่ทั้งต้น
แป้นพิจิตรแป้นพิจิตร
บ่ค่อยมีมีอยู่ที่ดินบาด
เออ จะแป้นแป้นพิจิตรนี่น้ำมันสิหลายบ่จังได
น้ำหลายครับ
โอ้น้ำหลายน้ำเยอะนะครับ
คนนิยม
คนนิยมเพราะว่าน้ำมันหลายเขาใส่หน่อยๆก็น้ำจวกจากจวกจากครับ นี่ครับ โลหนึ่งกับบ่หลายเด้ครับพี่น้องเพราะว่าหน่วยใหญ่น้ำหลายหนัก ครับถ้าเขาสั่งขาย ถ้าเป็นนั่น ลงมานี่ประมาณปากเอามันขึ้นฝนตกบ่ครับอบต ฮะ
ทุกบ้านครับ
ตกตะวันพุ่น อันนี้เขาพันหยังเนี่ย
เขาพันกอขอสิบห้า
กขอสิบห้าบ่ครับ
เจ้าดอก
ข้าวเจ้าดอข้าวเจ้าดอครับโอ้ยพี่ช่างพี่จังดกคักบัดนี้ พี่ครับ โคตรแล้วพี่น้องพุ่นล่ะ ผมว่า แต่สะอ่อนเป็นตะอ่อนซ้อนนี่กล้วยยังครับเนี่ย
กล้วยน้ำว้า
ฮะ โอ้กล้วยน้ำว้าบ้านเฮาเอิ้นว่ากล้วยจีบไอ้ที่ป้อนเด็กลูกเล็กน้อยตะกี้เนาะ แม่นตัว
บ้านนอกว่าบ้านเฮาเอิ้นกล้วยทะนีอองบ่เนาะ
เออโอ้กล้วยอีอ่อง
ทะทะนีออง
ป๊าดพูดแล้วครับพูดแล้วครับ เบิ่งเอาโลด โหดแล้วโหดแล้ว โอ้
ต้านโควิดได้อยู่เด้
กะกะคือบ่เอาออกนะครับคือบ่ปิดออกแน่หน่วยแต่มันนั่นก็ได้หรือจังได
เพิ่นบ่ทันสั่งครับเพิ่นสั่งก็จังมาปิดให้เพิ่นเทื่อละร้อยสองร้อย
เออ บ่ มาบ่สั่งเฮาก็ปิดเหรียญรถเปลี่ยนมันหลายแหม
ปิดเลย ได้คือกัน ตั้งแต่มันลด
มันหลายแหมก็ตั้งแต่มันหล่นก็พุ่นแหมครับ
ที่ใด
บ่แม่นผมเว้าเล่นเด้อครับพุ่นน่ะเศร้าไม้พี่น้องครับเบิ่งเนี่ยมันมันมันหล่นแหม
เจ้าของ เจ้าของสวนเขาก็เห็นมื้อนี่ล่ะ
พุ่นล่ะครับ
แต่กี้มันหกเนาะ
เจ้าเออเจ้าของสวนก็ค่ายากกับมันหกเปียวบ่เห็นเขาทางในพุ่นครับ
โอ้เดี๋ยวบ่เห็นมันดัดถิ่มบ่เนาะ
อุ้ย ถ้าแม่นแนวแนวอันอีหยังมันกินพวกไอ้ พวกนี้นี่มันมันสมพวก เอ่อพวกไอ้นกพวกหยังก็สิบ่กินเด้อเนาะผมว่า
มันบ่มีแนวกินบาด
หนูมันนี่ก็บ่กินเด้อครับมันเป็นหน่วยจังซี่ครับ
หมาเป็ดไก่อิหยังก็บ่
บ่กินมันสม
มันสม
สมโพดครับบ่มีรสชาติที่สิที่ชวนให้กินเลยครับ
โอ้ยเน่าไปหมดทีเลยพ่อ โอ้พี่น้อง
โอ้ยพุ่นล่ะครับ พูนครับมีแต่แนวเดียวบ่แม่นน้อยๆเด้ครับนี่ผมย่างออกมาเรื่อยๆพุ่นล่ะพุ่นล่ะครับพุ่นล่ะครับเบิ่งเอาโลด
มันได้ขายหน่วยละบาทนี่ก็สิได้เงินได้เติบ
ห้วยขายหน่วยละบาทก็ลองเบิ่งสิล่ะครับเก็บอยู่นี่มันได้หลายหมื่นอยู่เด่นผมว่ามันมันสิบแปดต้นสิบเก้าต้นครับแต่ละต้นบ่แม่นน้อยๆเด้ครับเนี่ย นับเบิ่งเอาเลยครับ มันมีสุงางานแต่ละงานนี่หัวจะจะว่าจักหน่วยเนาะครับ
บักพริกเป็นร้อยอยู่
อันนี้บักพริกบ้านครับพี่น้องนี่นี่ครับ
เป็นร้อยมาอยู่
อันนี้พริกบ้านกินอยู่มาปีย่างซาดครับนี่เอ่อว่าแต่เฮาบำรุงรักษาดีๆครับนี่พริกบ้าน เพชรบ่ครับบอกต่อจิ้มจิ้มพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย
อันผมอยากให้ <laughs> ชอบปากก่อนนะ ภาคไว้ เพราะว่าผมเคยชิมแล้วมันบ่เผ็ด
บอกพี่ว่ามันเกิดธรรมชาติว่าเฮามาฝังอยู่น่ะ
บักพริกเผ็ดบักไผ่หวานเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ
โอ้ธรรมชาตินั่นเนาะเออธรรมชาติบ่ต้องรักษายากแต่ว่ากันนางห้องก็กินอยู่มาปี เออเกิดอยู่มาปีครับ พูนครับพี่น้อง พูน โอ้ยพุ่นเข้ามาทางในก็แม่นพุ่นละพักขา พักจ้าพักขาครับพี่น้องพุ่นละ แกงหน่อไม้พุ่นเข้าไปทางในเอาไปก็เอาหน่อไม้ พุ่นละครับหลาย
เขาไปจังไดก็รู้จัก
มีแต่แนวกินครับ บ่อึดบ่อยากได้ครับเนี่ย โอ้ยบักงงพันหยังนี่ผู้พ่อเที่ย หืม
จักพันมันครับ
ใช่ไหม
มันพันน้ำบา เกิดเองนี่แหละเอามาปลูก
โอ้ เฮ็ดจังได๋จังสิได้กินฮะเนี่ยมันสูงแฮะจ้ะ
ขึ้นแล้วครับบ่ขึ้นก็ต่อยเอาครับ
โอ้ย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  พูดแล้วครับ กล้วยโอ้ย พูดแล้วครับกำลังสิเป็นนั่น โอ้ปลูกแต่โดนไปครับเนี่ย นาวนี่ไหม นาวเขาปลูกแต่โดนไป
ปลูกแต่ปี ห้าแปดครับ
ปีห้าแปด ได้หกปีนี่เนาะ ครับโอ้ครับ อันเอามาลงนี่เขาเขาปลูกได้ จักจักปีครับมันจังเป็นหน่วยเป็นหมาก
มะนาวบ่ครับ
ครับผม
ปีเดียวก็เป็นนะครับ
โอ้ปีเดียว
แตก ยอดก็คือเป็นดอกมาเลยเพราะว่ามันตอนกิ่งพันธุ์มันมา
ครับ โอ้เพิ่นตอนเนาะมาเนาะมันมันมันเป็นเฮาสิแบบปลูกแบบคือแตะเก่าเนาะ บางอันต้นบางหยังเป็นหน่วยมาแล้วเด้อ่าเอามาปลูกก็ได้
มาลง
เออเป็นหน่วยมาเลยก็มีครับ สมบูรณ์ โอ้ย
ปลูกบักนาวเป็นปลูกบักส้มเขียวหวานบ่เป็นบ่ซั่น
ฮะ
ปลูกส้มเขียวหวานมันจะเป็นบ่
มันก็สิเป็นอยู่แต่ว่ามันโซนมันบ่คือกันเด้ครับแต่ว่าเป็นก็สิเป็นต้นหมากหน่วยมันก็สิบ่คือกันเด้ครับบ่คือเฮาซื้อกินเด้
อืม
เออ แต่ว่าเป็นอยู่ล่ะทางเป็นปลูกหยังก็เป็นเมื่อคือจังลำไยหมู่นี่เพิ่นปลูกก็ก็เป็นแต่ว่าเฮาต้อง มันมันแล้วแต่พื้นที่พื้นที่เอื้ออำเอื้ออำนวยหลายอย่างเด้ครับด้วยพวกหมู่นั้น
บอกแต่ว่าเห็นเห็นเห็นเกษตรกรเพิ่นปลูก
มันจังสิได้ผลแท้
ทุเรียนอุบล
คือจังเงาะเห็นบ่เงาะอยู่อำเภอนาเยียเพิ่นเอาดินขนาดเอาดินที่ว่าบำรุงรักษาดีดี
อ่า
ก็เป็นหน่วยซ้ำได้ล่ะเงน้อยๆบ่หวานบ่เฮาบ่มีนวลมีไอ้เยื่อนั่นใส่ครับ
เป็นน้ำดินเป็นน้ำบัก
เป็นกับดินเป็นกับโซนอากาศพร้อมอากาศพร้อมครับ
โอ้แม่น
เอออากาศพร้อมดินสำคัญที่สุดครับคือจังบุรีรัมย์ใกล้ๆนี่ครับเอ่อพวกศรีสะเกษจังซี่อำเภอขุนหาญเพิ่นปลูกทุเรียนบ่กันน่ะมันเป็นดินภูเขาไฟเก่าเลยเนี่ย
อืม
เอ่อแร่ธาตุในในดินมันสิหลายครับ
ที่เขาว่าทุเรียนภูเขาไฟ
นั่นละครับ
มันมันบ่แม่นพันธุ์ภูเขาไฟที่ซั่น
<coughs> บ่แล้ว
มันเขาเอิ้นดินภูเขาไฟบ่
เออ ตั้งชื่อเอา
โอ้
มาจังได๋บ่แล้วผมก็บ่ทันได้ศึกษาครับเพราะทันได้รู้เรื่องเรื่องมื้อนี้ครับ ก็เพิ่นว่าก็ว่าไปนำเพิ่นนั่นล่ะ
พี่น้องเคยเห็นบ่หมากอีหยังนี่
เออ ใส่ดู หมากอีหยังครับพี่น้องนี่ เอาเบิ่งดู ผมว่าหมากตำลึงหมากตำนินแม่นบ่เนี่ย
แม่น
เออบ้านผมเอิ้นว่าหมากไอ้ไอ้ตำลึงนี่บ้านผมเอิ้นว่านั่นตำนินเนาะครับเอาต่อเนาะ
ผักตำนินผักตำนิน
ผักตำนิน อิหยังนี่
กะเพราครับ
ไปไปไปพี่น้องครับไปเบิ่งไป
เออ ตัวนี้กะเพราเขาว่าต้านโควิดได้เด้
โอ้ย มาครับมาเบิ่งเอาบัดนี้มีแต่กะเพราล้วนๆเด้อครับพี่น้องนี่
กำลัง
โอ้ยพูดละครับ
ตลาดก็มี
มีแต่กะเพราล้วนๆมีแต่กะเพราล้วนๆครับพี่น้องบัดนี้พูดละ เออเพิ่นกินหยังล่ะนะกินหญ้ากินหญ้ากินยุงบ่พุ่นล่ะของแท้เด้อครับหอมหอมกะเพราเพิ่นปลูก โอ้ ตลาดส่งตลาดบ่ครับนี่ซอยกี่ โอ้ตลาดเพิ่นมาเอาเลยให้มาเอาไปส่งเพิ่น
ตลาดอยู่กับบ้านนี่แหละเอาไปส่งเพิ่น
โอ้มีหลายตัวอยู่บ่นี่
มันสิมีเจ็ดตัวครับ
อืม
ตัวนี้เขาว่าขัวใส่ใบกะเพราดี
โอ้ยพุ่นละอุ้ม
เข้ากล้องหน่อยมีนะ
หูหลายพุ่นละอุ้มขึ้นมากันน่ะดีๆกันน่ะเออเอ้ยยิ้มใส่กล้องกันนะมีหน้ามีสา
ตอนนี้หนูอายุสี่เดือนแล้วค่ะ
อืม อืม
อ่า
สุดยอดครับ โอ้จักจักอันนี้ได้จักเดือนแล้วครับท่านนี่
สี่เดือนครับ
โอ้ได้สี่เดือน อืม
นี่แหละเขาเอิ้นว่านาคือแบะ
นะคือแบบนี่แหละที่ โอ้ โอ้เพิ่นกินหญ้านะมานี่โอ้หญ้าอ่อนสิกับกินง่ายเนาะครับเนี่ยเนาะ
แม่น
โอ้ มันบ่ได้เลี้ยงยากจักเม็ดเด้ครับนี่ แล้วครับ แล้วครับ อันนี้อิหยังเนี่ยอันนี้มันเล่นเข็ดบ่คือหยังเนี่ย หรือจางเจือด เห็นบ่
มันสิว่าจังไดล่ะเล่นเข็ดมั้ง
อันนี้ช่วงจางจืดได้ครับนี่
สิว่าจางจืด
แก่เบียแก่เมาแก่เบียเห็ดเบียหาวเบียสมปลาน้อยเบียเมียเบียลูก กินลงไป
ตายบ่ เจ้า
เศร้าเบียเลยครับ พี่น้องครับอันนี้ก็คือ เขาก่อขอสิบห้าเขาเจ้าสิบห้านี่บ่เฮาเอิ้น
แม่พระเจ้าดอก
ครับอันนี้ก็เป็ดพันไข่
บ่เป็นพันเนื้อ
เป็ด ใช่ล่ะ โอ้ยหัวเขียวหลืดเปือดบ่ เออ
พันลาบ
เออพันลาบกินกับเป็ดบ้านเฮาตัวนี้เห็นบ่เป็ดแก็บเป็ดหยังนี่ครับนี่สำบาย
แม่
โอ้ยพุ่นล่ะครับมีส่วนตัวแนวสาปล่อยไปยังครับเอาไปต่อ
ปลาตะเพียนปลาในปลานิ่น
ปลาดุกปล่อยบ่
ปลากระโห
ฮะ
ปลาดุกบ่ได้ปล่อย
ที่
นี่แต่ธรรมชาติ
อืม ปลาตะไคร้ก็ตะไคร้ก็กินคือเพิ่นเพิ่นมาเอาบ่นี่ครับ
เอาไป บ่ได้ขายจักเทื่อ
เออเพราะว่ามันถูกเนาะอยู่ไสก็มีแถวบ้านเฮาเนาะ
แม่
พวกที่ถ้าขนาดพวกเพิ่นปลูกเป็นเอ่อเป็นไอเศรษฐกิจเลยเพิ่นปลูกเป็นบ่แม่นน้อยๆเลยครับปลูกไร่สองไร่ก็มีครับ
นี่
เดี๋ยวนี้ยังหยุดพักไว้ซะก่อนเพราะมันบ่เป็นราคา ก็ย้อนโควิดนำแน่เพิ่นว่าจมซุคนครับ เออได้ก็ได้ ก็อดเอาทนเอาคันบ่เอาคันได้น้อยก็เอาว่าแต่ไปอ่าเพราะว่าประทังไปเรื่อยๆซะก่อนเพราะของหมู่นี้มันมันมันเฒ่ามันแก่เป็นเนาะคันเฮาปลูกเนาะ เออเออแล้วมันก็ว่ายเป็นเด้อครับพี่น้องกันบ่ขายก็คือ
แม่น
บ่คือเขาเด้ครับ อืมเขาก็ยังดีเด้อครับเพราะว่าเขาเฮาเก็บไว้ อันนี้เลี้ยงเลี้ยงไปโดนถ้าได้ยังออกแม่แพร่ลูกนี่ครับทั้งตัวใหญ่นี่ครับ ครับบัดนี้ผมก็ก็คลิปนี้ก็สิขออ่าซ้ำนี้เด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะครับอบตขอบคุณท่านอบตหลายๆครับอบตบุญเสริมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณหลายๆครับ